ที่อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา พ่วง ยี่สิบสอง ล้อเบรกไม่อยู่ฮะไปพุ่งชนรถจอดติดไฟแดงเสียหายเนี่ยระเนระนาดเลยหกคันมีผู้บาดเจ็บเนี่ยหลายคนนี่นะครับโชเฟอร์ก็แน่นอนเลยบอกว่าพยายามที่จะเหยียบเบรกพยายามที่จะย้ำเบรกแล้วมันเอาไม่อยู่นะฮะก็เลยเนี่ยต้องชนแบบที่ไม่ได้ตั้งใจว่างั้นมาแล้วนะในวงกลมเนี่ยมาแต่ไกลเลย
อืม
ซัดเข้าให้ตูมตูมตูมแบบนี้
โอ้โฮ โอ๊ย
รวมถึงรถคันที่มีกล้อง
ค่ะ
ก็ถูกชนเหมือนกัน นี่นะครับ คือรถที่ถูกชนทั้งหมดเนี่ยจอดติดไฟแดงอยู่บริเวณสามแยกไฟแดงวัดผาถนนสิริโสธรขาเข้าฉะเชิงเทราเนี่ยนะครับเหตุเกิดตอนประมาณสักเกือบทุ่มหนึ่งของเมื่อวานนี้ คันที่มาชนเนี่ยเป็นบรรทุกพ่วงยี่สิบสองล้อทะเบียนฉะเชิงเทรานี่นะครับขับมาด้วยความเร็วและก็พุ่งชนอย่างที่เห็นเนี่ยภาพเนี่ยดูสินี่ภาพอีกมุมหนึ่ง นะครับเนี่ย สรุปงานนี้มีรถเสียหายทั้งหมดที่หกคันมีผู้บาดเจ็บเนี่ยสามคน นี่นะครับเป็นรถกระบะเนี่ยทะเบียนเชียงใหม่กระบะทะเบียนกรุงเทพ รถเก๋งเนี่ยทะเบียนกรุงเทพ รถยนต์มิตซูบิชิปาเจโร่เนี่ยทะเบียนกรุงเทพนะฮะทั้งหมดที่เสียหายรวมทั้งคันที่ไปชนเนี่ยหกคัน สอบถามนายดารินสมานอายุสี่สิบแปดปีคนขับรถพ่วงเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุ เห็นแล้วล่ะมีรถจอดติดไฟแดงอยู่แล้วตัวเขาก็ก็ได้ไฟเขียวนะฮะทีนี้ พอเหยียบเบรกปั๊บเนี่ยนะ เบรกมันเหยียบพรวดเหยียบพรวดเลยนะฮะมันเอาไม่อยู่คือเบรกไม่ทำงาน
อืม ค่ะ
และก็สุดท้ายไม่มีทางเลือกฮะก็พุ่งชนท้ายรถที่จอดอยู่เนี่ยอย่างที่เห็นในภาพนี้ แล้วก็สุดท้ายเขาก็เอาเอาคนขับรถพ่วงเนี่ยไปดำเนินการตามกฎหมายนะครับในแจ้งข้อหาเนี่ยขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินเสียหายและก็ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บครับ
ค่ะ ช่วงนี้ถึงแม้อากาศจะร้อนมากก็จริงนะคะ แต่บางพื้นที่ก็มีพายุฤดูร้อนพัดพาไปด้วย แล้วก็เจอฝนเจอลมแรงอย่างหนักด้วย อย่างที่จันทบุรี ฝนตก แล้วทำถนนลื่น รถกระบะที่ขนทุเรียนแรงงานต่างด้าว เสียหลักพลิกตะแคงตกข้างทางบาดเจ็บกันเพียบเลยค่ะ นี่ทางกู้ภัยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรี ไปตรวจสอบบริเวณทางเข้าวัดสมเด็จตำบลแสลงอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีค่ะ รถกระบะสีดำคันนี้สภาพคือพลิกตะแคง แล้วก็ไปชนต้นไม้ มีคนเจ็บเป็นคนงานชาวกัมพูชา เจ็ด รายนะคะ นี่ก็บาดเจ็บแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล แล้วก็ไปเจอทุเรียนที่บรรทุกมาหล่นกระจัดกระจายอยู่ริมถนนเป็นจำนวนมากก็ต้องช่วยกันเก็บใส่เข่งละค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะนำกลับเข้าลงหรืออะไรก็ว่าไป สอบถามทางนายอนุพงศ์สุวรรณจักรอายุ ยี่สิบแปด ปีคนขับรถกระบะ เล่าว่าเขาไปรับทุเรียนจากสวน แล้วก็จะกลับเข้าลง ระหว่างทางเนี่ยมีฝนตกลงมา ถนนมันลื่น บังคับรถไม่อยู่ก็เลยเสียหลักหมุนลงข้างทาง แรงงานที่นั่งมาด้านท้ายรถก็กระเด็นตกลงไปด้วย ฟังเขาหน่อยค่ะ
ก็แซงมาพ้นมาเยอะนะครับพอนั้นว่าฝนมันกำลังไปปล่อยลื่นพอดีครับผม
เออ มากันกี่คนอ่ะ
เจ็ดแปดคนเนี่ยครับ
ไปไปไปตัดทุเรียนมาใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อกำลังกลับรถไปไปลงเลยใช่ไหม
ครับกำลังกลับไปแผงครับพี่
ที่เหลือก็คือทั้งหมดมานั่งมากับกระบะใช่ไหมข้างบน
ครับผม ก็แซงมาพ้นมาเยอะนะครับพอนั้นว่าฝนมันกำลังไปปล่อย
บาดเจ็บทั้งหมดเจ็ดคนนะคะเป็นแรงงานชาวกัมพูชา แล้วก็ทุเรียนก็เสียหายไปด้วย ก็เดี๋ยวคงจะต้องสอบสวนทวนความกันต่อไปถึงสาเหตุครั้งนี้ค่ะ
อุบัติเหตุ ที่จะเล่าต่อไปนี้นะครับมีสองอารมณ์
อืม
ท่านผู้ชมที่ชื่นชอบ นะการเสี่ยงทาย นะอย่าพลาดดูตอนท้ายๆกันแล้วกัน เมื่อวานนี้นะครับที่พัทลุงเนี่ยนะครับเขาไปเจอลุงคนหนึ่ง นะครับนอนแอ่งแมง
อืม
อยู่ที่ข้างถนน พร้อมกับรถจักรยานคู่ใจว่าอย่างนั้น
ค่ะ
ทีนี้ตอนแรกคนเห็นคนแรกเลยนะไม่กล้าเข้าไปช่วยก็เลยไปแจ้งหน่วยกู้ภัยมาตรวจสอบหน่อยนี่นะฮะเดี๋ยวนะภาพที่สองอย่าเพิ่งเพลนะ
อืม
เอาภาพตอนแรกก่อน นี่นะครับ ทีนี้เขาก็ไปตรวจสอบมาเจอลุงคนนี้ชื่อว่าลุงนวลนะ อายุหกสิบหกปี เมาฮะนี่เมาอยู่ที่ข้างทางจริง บอกว่าเนี่ยก่อนที่ลุงเนี่ยนะครับจะมาล้มอยู่ตรงนี้ ก็ปั่นจักรยานมา แล้วมาเจอรถกระบะเนี่ยเปิดไฟสูงใส่ นะตกใจฮะมองไม่เห็นตามมันพลาดทันทีเลย ทำให้การขับขี่ขับปั่นจักรยานมันทรงตัวไม่ได้ ล้มแอ่งแมงไป นะครับพอล้มด้วยลงไปปั๊บมันเมาด้วยไงไหนๆก็ไม่ลุกแล้วว่าอย่างนั้น บังเอิญนี่คนมาเห็นพอดีก็เลยแจ้งหน่วยกู้ภัยแจ้งตำรวจมามาตรวจสอบ ทีนี้ลุงก็บอกว่าเนี่ยมีแผลเล็กน้อยบริเวณแขน จู่ๆเนี่ยลุงชักกระดาษแผ่นหนึ่งขึ้นมาคุณสองท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
เออลุงนะบอกว่านี่ น้องตำรวจ
อืม
น้องกู้ภัย
อืม
นะฮะ เลขที่จะออกวันที่สิบหกเมษายนเนี่ย
อา
คือเลขนี้
ฮะ
คือเลขไหนเอาเอากระดาษแผ่นนั้นมา นี่ อันนี้ไม่ได้ใบหวยนะ นะฮะลุงนวลเนี่ยเป็นคนให้มาเองเลย
<chuckles>
ตำรวจก็เก็บไว้ นี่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 เห็นไหม
อา
นี่ เออนี่ ให้ตำรวจเลย ตำรวจก็เก็บไว้ว่าอย่างนั้นเถอะนี่เอาจะใช่ไม่ใช่จะเชื่อไม่เชื่อ นะครับก็ค่อยว่ากัน เนี่ยลุงก็เก็บกระดาษบอกให้ตำรวจดูว่ามาเดี๋ยวลุงเก็บ น้องเอาไปดูก่อน
อืม
อ่าเดี๋ยวลุงเก็บเก็บคืนว่างั้นนี่เอา เลขอย่างที่เห็นเนี่ย
<chuckles> เออ
ไม่หลายเลขนะไม่หลายเลขนะ
ไม่ ค่ะ
นี่ลุงบอกเลย บอกว่าวันที่สิบหกนี้เมษาเนี่ยมันจะออกตัวเนี่ยเห็นไหม
นี่เห็นไหม มีทั้ง สาม ตัว มีทั้ง สองตัว
เออ
มีโอ้โฮ
นี่
ห้า ตัวก็มีให้ อ้าว
กำกับเลยบอกว่าเนี่ยมีทั้ง ชั้นบนมีทั้งชั้นล่างว่าอย่างนั้น
<chuckles> ค่ะ
เออดูสิลุงนวล ลุงนวลเป็นใคร
อืม
ลุงนวลเป็นใคร วันที่สิบหกนี้จะรู้กันเอ
เออ
อนี่ลุงนวลนะสุดท้ายเขาก็เอาลุงนวลเนี่ยไปโรงพยาบาล <laughs> ลุงนวลนี่เมาแล้วก็บาดเจ็บเล็กน้อยอ้าวเหตุเกิดอยู่ที่จังหวัดพัทลุงนะครับเอ
ค่ะ
ออ้าว ไปส่งที่บ้านก่อน
นี่ๆ ไปส่งที่บ้าน
อทำแผลให้นี่ลุงลุงลุง
ค่ะ นั่งรถกระบะ
เขาเรียกว่าลุงเนี่ยเขาเรียกว่าจัดให้สมนาคุณให้ตำรวจหรือเปล่าไม่ทราบ ดูบ้านดูบ้านดิ
นะอุ๊ยอันนี้บ้านลุงจริงเหรอ?
อ่า บ้านสวยนะบ้านลุงนวลอ่ะ
โอ้ ไม่ธรรมดานะ
เอ อนี่แล้วทำไมต้องไปปั่นจักรยานในเวลากลางค่ำกลางคืน
ค่ะ
แล้วก็เมาด้วยสิ
เมาด้วยค่ะ
อ่าเดี๋ยวตำรวจเนี่ยส่งถึงบ้านเลยไฟวับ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 เข้าไป
โอ้โฮไม่ธรรมดา
เอ ออ่า ลุงนวลเดี๋ยวเจอกันนะ
<chuckles> นี่ลุ้นเลยวันที่ สิบหก นะคะ
<laughs> เออเดี๋ยวเจอกัน
ไม่งั้นเดี๋ยวไปถึงพัทลุงเลยนะ ถ้าถูกเนี่ยนะ
ใช่ใช่เมื่อกี้มีใครแคปทันไหมเมื่อกี้เออนะถ้าใครแคปทันไม่ทันเนี่ยส่งข้อความมา
ค่ะ ค่ะ
นะครับเนี่ยทางทาง
ข่าว Workpoint ยี่สิบสามหรือไม่ก็เดี๋ยวดูย้อนหลัง
ใช่ใช่ใช่ส่งส่งมา ใช่ใช่เนี่ยส่งมาทางเขาก็เนี่ย
ค่ะ
ออนไลน์กันอยู่เนี่ยนะ
นี่อา
ทันไม่ทันเดี๋ยวจะส่งให้ใหม่กันแล้วกัน
ค่ะ
ครับ
หรือว่าไปย้อนดูย้อนหลังก็ได้ เผื่อจะได้เห็นเต็มๆ
ครับ
แคปไปฝากเพื่อนฝากฝูงกันด้วย <chuckles> นะคะ
อ่า ใช่
เอาก็เอาเป็นข่าวเป็นคราวแล้วกันคุณผู้ชมจะเชื่อหรือไม่ก็เดี๋ยว สิบหก เมษายนนี้เจอกันนะคะ ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ มีเหตุการณ์ที่ชายคนนี้ เพิ่งจะพ้นออกจากคุกตอนเช้า คือเขาปล่อยตัวนี่แหละ ออกจากคุกตอนเช้าก็คือให้อิสรภาพนะคะ แต่พอเที่ยงปั๊บ สงสัยคิดถึงคุกหรือยังไงไม่รู้
<laughs>
ไปขโมยรถจักรยานยนต์เขาคุณผู้ชม
มีการคิดถึงคุกด้วยเหรอ
<chuckles> คิดถึงคุก คือไปก่อเหตุซ้ำอะค่ะ ออกคุกตอนเช้าตอนเที่ยงก่อเหตุอีกแล้ว แล้วแหมก็ตรงแบบนี้มันก็ต้องจับกลับเข้าไปที่เดิมแล้วนะคะ ดูกล้องวงจรปิดบริเวณสถานตรวจสภาพรถแห่งหนึ่ง ในซอยสุขุมวิทพัทยา สี่สิบสี่ อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ผู้ชายคนนี้สวมเสื้อยืดสีเหลืองกางเกงขาสั้น แล้วก็มีรอยสักเต็มตัว ตั้งแต่ใบหน้าไปจนถึงขา แต่ก่อเหตุโจรกรรมลักจักรยานยนต์สีขาวที่จอดรอตรวจสภาพรถอยู่ค่ะ ก็มีกุญแจเสียบคาไว้นั่นแหละ แต่นายคนนี้คร่อมรถแล้วก็ขี่ไปหน้าตาเฉยเลย เจ้าของรถเขานำคลิปและภาพนิ่งโพสต์ลงโซเชียลนะคะ ประกาศตามหาว่าใครพบเห็นรถจักรยานยนต์ของเขาที่หายไปเนี่ยนะ ให้แจ้งมาหน่อย เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงวัน เอ่อ เมื่อวานนี้ ต่อมา ห้าโมงเย็นในวันเดียวกันค่ะ มีพลเมืองดีซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ควบคุมตัวคนก่อเหตุเอาไว้ได้ที่หน้าร้านซ่อมรถจักรยานยนต์แห่งหนึ่ง ในพื้นที่อำเภอสัตหีบนั่นแหละ คือนายคนนี้ เอารถจักรยานยนต์ที่ขโมยมาไปซ่อม เพราะว่าสายพานมันขาด ก็เลยจับได้ในที่สุด ชื่อนายนิพัฒน์ ตากลิ่มนอกหรือมดอายุ สามสิบเอ็ด ปีค่ะ ในตัวเนี่ยพบใบพ้นโทษออกโดยเรือนจำพิเศษพัทยา ระบุว่าเพิ่งจะพ้นโทษออกจากเรือนจำช่วงเช้าวันที่เกิดเหตุนั่นแหละ ในคดีลักทรัพย์ในเวลากลางคืนหรือว่ารับของโจร
อันนี้หน้าไปเปื้อนถ่านที่ไหนมาเนี่ย
ติด เขาสัก
อ๋อสักเหรอ
สัก
ทำไมสักมันมันขยุกขยุยอย่างนั้นนะ
ก็เต็มหน้าเต็มตัวไปหมดเลยพี่แป๊ะอ๋อ
เหรอ โอ้โห
ก็สักละสักกว่าจะว่าจะวาดไปที่หน้าตรงไหนก็วาดไปอ่ะ
โอ้เหรอ
ค่ะ นี่ในเต็มใบหน้าเขาไปเลยนะ
ครับ
เจ้าตัวเนี่ยติดคุกมาแล้วสองปีแล้วออกเรือนจำได้ใช้คำว่าไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นคือยังไม่ถึงวันยังไม่หมดวันเลยค่ะกลับมาก่อเหตุอีกแล้วขโมยของอีกแล้วฟังหน่อยนะคะ
อ๋อแล้วเพิ่งออกจากเรือนจำ
หนองปลาไหลมา
อ๋อแล้วเราจะไปไหนเนี่ย
ก็ผมจะกลับพัทยานะครับ
กลับพัทยาอยู่แถวไหนบ้านบ้านอยู่แถวไหน
เอาผมไปหา บ้านผมอยู่กิโลสิบเดี๋ยวไปหางานทำจะไปหางานทำที่พัทยา
อ๋อ
ยืมคนที่รู้จักมาครับ
อ๋อเรารู้จักเขาใช่ไหม
เอาผม
แล้วเอามาซ่อมเป็นไรอะรถเป็นไร
รถมันวิ่งมันกลับไม่ได้ครับผม
อืม
นี่พัดตากิ่มนอกครับ
นี่แหละนะ แต่ผู้เสียหายเนี่ยเขาเดินทางมาชี้ตัวนะคะเขาบอกว่านี่อยากให้ตำรวจเนี่ย
แล้วเราจะไปไหนเนี่ย
จับตัวไปเลยนะ
ก็ผมจะกลับ
เอาละถึงแม้จะมีความผิดฐานลักทรัพย์เนี่ยนะแล้วเพิ่งจะพ้นโทษมาก็ตามแต่หมายมัน
อยู่แถวไหนบ้านบ้านอยู่
งานทำ
เหตุมันสำเร็จไปแล้วอะค่ะ
อ๋อ แต่รถเนี่ยเราเอามาจากใครทำ
ก็ต้องกลับไปเหมือนเดิมนะคะกลับไปยืนที่เดิมที่ที่เคยคุ้นตานะคะที่คุกนั่นเองนะ เจ้าตัวเนี่ยบอกว่าอยู่ข้างนอกก็ไม่มีงานทำไม่มีเงินประทังชีวิตก็กลับเข้าไปอยู่ในคุกก็ได้อย่างน้อยก็ไม่อดตายอ้าวคิดกันง่ายๆแบบนี้นะคะอ่ะดำเนินคดีต่อค่ะ
ครับ